เทียนและชาวสื่อก้าวเข้ามาและเทียนบอกว่าพวกเขามีเทคนิคขอโทษที่ทำให้พอใจคุริลินบอกโกคูว่าพวกเขาเป็นลูกศิษย์ของผู้เฒ่ากะเรียน โกคูจำทั้งสองคนได้และย้อนไปตอนที่เขาต่อสู้กับเทียนครั้งแรกในการเดินทางรอบโลก โกคูบอกว่าพวกเขาคือคนที่หลอกหมูกวางผีเสื้อคุริลินถามว่าโกคูรู้จักพวกเขาหรือเทียนก็พูดว่าแกควรจะมีความสุขที่เราไว้ชีวิตเราไม่สามารถพ่ายแพ้ได้พวกแกโชคดีมากที่ไม่ต้องสู้กับเราในรอบคัดเลือกหยำฉาและเทียนจ้องตากัน คุริลินสังเกตเห็นชาวสื่อและบอกว่าเขาดูแปลกชาวสื่อเรียกคุริลินว่าไอ้เตี้ยและแลบลิ้นใส่เขาเทียนบอกให้ชาวสื่อเลิกซะเราสามารถเอาชนะพวกเขาได้ในภายหลังหยำฉาบอกให้พวกเขาออกไปตอนนี้และเทียนบอกหยำฉาว่าพลาดจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ในการต่อสู้ไปหยำฉารู้แค่ไม่อยากฆ่าใครทั้งสองเตรียมต่อสู้กันโกคูบอกให้หยำฉาหยุดแต่เขาปฏิเสธไม่ชอบคนประเภทนี้